ขึ้นมาเพราะตัวเองหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมันจะใส่ชื่ออะเราก็ต้องคิดก่อนแล้วตอนเราออกแบบอะ
ใช่ครับเราต้องวาดรูปวาดลองวาดดูก่อนแล้วก็
ค่ะ
วาดใส่กระดาษว่าขนาดสเกลประมาณเท่าเนี้ยจะใส่อักษรได้ประมาณกี่ตัว
ค่ะ อืม
โดยเฉลี่ยก็ถ้าคิดแบบหนึ่งก็อยากไม่อยากให้มันต่ำกว่าห้าแบบห้าห้าตัวอักษร
อ๋อ หมายถึงช่องว่างให้ใส่ได้ประมาณห้าตัวอักษร
ครับ ใช่ ใช่เป็นขั้นต่ำ
ค่ะ
ครับก็หรือว่าถ้าอาจจะน้อยกว่าก็ได้ในกรณีที่ลูกค้าสั่งมาเฉพาะ
อืม
ในกรณีเอ่ออาจจะเป็นของบริษัททำเป็นของฝากประจำปีเป็นอะไรเงี้ยครับก็ใส่ชื่ออาจจะเป็นชื่อย่อชื่อกลุ่มชื่ออะไรเงี้ยครับก็จะ
อืม อืม ค่ะอ๋อ
ได้ ได้เหมือนกัน
นอกจากนั้นแล้ว แหมดิฉันจะหยิบ ของดิฉันก็เดี๋ยวรู้ดิฉันเชียร์ ใช่ไหมคะอันนี้คิดได้คิดได้ยังไง
ครับ อันนี้ก็ลูกค้าเลยครับ
ค่ะลูกค้าบอกว่า
สโมสรฟุตบอลน่ะมีไหม
อ่ะ
ครั้งแรก
ตอนแรกสโมสรอะไร
ตอนแรกเริ่มแรกเลยก็คืออาร์เซนอลครับ
อืม อ่า อาร์เซนอล
ครับผม
นะ
แล้วก็อันนี้ก็มาพร้อมๆกันครับ
อันนี้ อันนี้มาเลย ใครรักลิเวอร์พูลก็ดูเลย
ครับ ส่วนสโมสรอื่นๆก็มีแต่ว่าเราไม่ได้ออกมาด้วยวันนี้
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าสโมสรดังๆ
ใช่ครับก็จะเป็นผู้ชายผู้ชายหน่อยที่เขาจะชอบกัน
อ่า ผู้ชายอ๋อเหรอคะ
ครับผม
ผู้ชายก็จะเลยใครรัก
ครับผม
สโมสรไหนก็อันนั้นเลย
ใช่ครับชื่อฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ชื่อฉันเลยว่าฉันอยู่ในอาร์เซนอลอย่างเงี้ยไง อ๋อ
<laughs> ใช่ครับ
ไม่ธรรมดานะ อ่านี่ อันนี้คือช่วงหลังๆ ตอนเทศกาลขายดีไหมเทศกาลบอล
ใช่ครับ เอ่อเทศกาลบอล ขายดีมาก
อืม
ดีมากครับ
อืม มีทีมแปลกๆให้ทำมะ
ก็มีครับแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่ายอดที่เขาซื้อมันคุ้มค่ากับการทำแบบไหม
อ๋อ
เพราะว่าในเมื่อเราทำแบบใหม่ขึ้นนั่นหมายความว่าเราต้องสต็อกสินค้าเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เราต้องผลิตเพิ่มขึ้น
อ๋อ เข้าใจละ คือดีไซน์แบบนึงเนี่ยมันต้องทำออกมาหลายๆชิ้น
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้เป็นตัดเองหรือว่าเป็นโมหรือว่าเป็นยังไงอะคะ
ก็ตัดเองครับก็จะมีเครื่องสำหรับวาดลายเส้นตัวนี้
ค่ะ อ๋อ
ครับผมใช้สำหรับวาดลายเส้น
อืม วาดวาดลายเส้นเครื่องที่ว่าเป็นเครื่องอะไรคะ
ครับ เป็นเครื่องเลเซอร์ครับ
อ๋อไม่แต่ตอนแรกซื้อเครื่องเลเซอร์เลยเหรอ
ใช้เลเซอร์ ตอนแรกก็มีเริ่มจากใช้เครื่องของรุ่นพี่ที่รู้จักกันก่อน
อ๋อ ยืมใช้ก่อน อ่า
ครับผม
แต่พอเป็นธุรกิจละซื้อเอง
ก็ยังใช้ของเขาอยู่
อ่ะ โถอ่ะณวันนี้ล่ะคะ ยังใช้ของเขาอยู่
ก็ ก็ใช่ครับก็กำลังหาเงินทุน
อ๋อ ค่ะ
ดูแหล่งทุนต่างๆว่าเราจะสามารถมีเป็นของเราเองได้ไหม
อืม อืม
ถ้าเรามีได้เองนั่นหมายความว่ากำลังผลิตเราจะเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
รายได้เราจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ
งานเราจะมากขึ้น
อ่า
ตลาดเราจะกว้างขึ้น
นี่
สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราและลูกค้า
โอ้โห เห็นไหมคะ ไอเดียหนุ่มน้อยคนหนึ่งไม่ธรรมดาคุณผู้ชม อืม บางลายก็จะเป็นแบบว่า
ครับเป็นคู่รักสองตัวตัวนี้จะอยู่คู่กัน
วิตาละน่ารักอุ้ยน่ารักมากให้คุณผู้ชมดู ทำไมต้องคู่กันคะ
ก็แฟนฉันกับรักโคตรผู้หญิงกับผู้ชาย
อ๋อ อันไหนผู้หญิง อันนี้
อันนี้ผู้หญิงครับผม
แฟนฉัน อ่า อุ้ยอันนี้ออกอากาศไม่ได้
รัก
แต่ให้คุณผู้ชมดูเอา เห็นไหมคะน่ารักอืม เขาก็จะซื้อเป็นคู่
ใช่ครับ
อืมเข้าใจละ
แต่ว่าคู่รักนี่ก็จะดีหน่อยคือเวลาส่วนมากเขาซื้อเขาจะซื้อสองตัว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบอื่นๆก็แค่ตัวเดียว
ถ้าใครเดินมาเป็นคู่เข้ามาปุ๊บฉันขายได้สองอัน
ครับ ใช่
เพราะว่าถ้าผู้ชายไม่เอามันจะต้องถูกบังคับให้เอา ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมคะสนุกสนานเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะในช่วงที่สามว่า คุณปลาหมึก มองธุรกิจอย่างนี้ให้โตไปแค่ไหนนะคะว่าไอ้ธุรกิจพวงกุญแจไม้ที่เห็นน่ารักแบบเนี้ยมันจะสร้างรายได้แล้วมันจะไปจะเดินไปยังไงเนาะ
<laughs> ครับผม ครับผม
ใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวพบกันในช่วงที่สามกับ KonThaiKhemKheang ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของ KonThaiKhemKheang นะคะอ่ะ
ครับ
ต่อ คุณปลาหมึก
ครับ
ธุรกิจตัวเนี้ยคิดว่าเป็นอาชีพหลักได้เลยไหม
เป็นอาชีพหลักได้ครับ
อืม
เพราะว่า ผมมองดูแล้วหลังจากที่ทำมานะครับเครื่องที่เราว่าเนี่ย
ค่ะ
ทำงานได้อีกหลายอย่าง
อืม
ส่วนนี้เราทำไปแล้วก็เป็นเงินหลักของเราแล้ว
อืม
แล้วผมก็อยากขยายรายการผลิตอีก
ค่ะ
มีลูกค้าหลายคนที่เขารับไปแล้วขายเป็นอาชีพหลักโดยไม่มีอาชีพอื่น
อืม
รายได้ใช้ได้ครับ
ค่ะ
ผลตอบแทนดีครับ
อืม อืม
รับประกันครับ
ค่ะอ๋อตอนนี้ขายมากี่ปีแล้วนะ
ก็ประมาณสองย่างเข้าปีที่สามแล้วครับ
ย่างเข้าปีที่สามก็ถือว่าเป็นอาชีพหลัก
ครับ
แสดงว่าจบออกมาก็ไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำงาน
ประจำเลย
ยังไม่ได้
ทำอยู่แต่อย่างเงี้ย
ครับผม
อ่าตามออเดอร์นะที่
ครับ
อืม
แต่มีความสุขนะครับ
ค่ะ
ทำงานอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ส่งของทางอินเทอร์เน็ต
อ่า
อยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราก็มีความสุขในครอบครัวมากขึ้น
อืม
รายได้เราก็มีแต่ว่าเราก็ต้องขยายเพื่ออนาคตด้วย
ค่ะ อืมแล้ววันนี้เราทำคนเดียวหรือเปล่าคะหรือว่ามีที่บ้านยัง
ก็ในครอบครัวใช่ครับช่วยกัน
ช่วยอะไรบ้าง
ก็ช่วยติดกาวบ้างแหละช่วยแพ็คของบ้างนับตัวอักษรมั่ง
อ่า อืม อ
อืย่างครับ
ม ค่ะ เอาให้ทุกคนมาช่วยกันทำเลย
ช่วยกันทำ
อื
<laughs> ใครว่างเป็นไม่ได้ <laughs> มาก่อนมาก่อน
มก็ เป็นไม่ได้ อ่าปลาหมึกเรียกทันทีอ่าเอาหนวดจับมาทันทีใช่ไหมมาช่วยกันทีนี้
<laughs> ครับผม ครับผม ใช่
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยผลิตได้กี่ชิ้น
เดือนหนึ่งนี่ก็อืม น่าจะประมาณเกือบเกือบหมื่นชิ้น
เกือบเกือบหมื่นชิ้น
ได้ ครับ
ทำคนเดียวเนี่ยนะ
ครับ
อืมคือตัวหลักคือเรานั่นแหละ
ครับผม
ถูกไหมคะที่จะทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าตื่นมาที่บ้านเช้าก็ เอาละ
ทำงานก่อนเลย
ทำงานก่อนอืม
หาแรงบันดาลใจก่อนตอนแรก
หายังไงคะ
ก็ คิดแบบใหม่
อ๋อ
ด้วยมองเห็นดูออเดอร์ลูกค้าอุ้ยอีกตั้งหลายคิว
เออ
อีกเยอะเลย
อ๋อได้เลย โอ้
อีกเยอะเลย
เข้าใจหานะแรงบันดาลใจค่ะ
ครับผมแล้วก็บางทีก็เอ๊ะวันนี้จะมีใครโทรมาสั่งบ้างเนาะ
อืม
เนี่ยพอเสียงหนักมาก็โอเคละ
ค่ะ
ครับผมที่ต้องรีบทำตอนเช้าเพราะว่า
เพราะ อืม
อากาศก็ดีสุขภาพจิตใจเราก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเริ่มต้นนะเช้าวันนั้นดีทั้งวันก็ดีครับ
อืมแสดงว่าเป็นคนคิดบวก
ครับ
อืม
ก็จากเมื่อก่อน ผมเองเป็นคนเจ้าอารมณ์
ค่ะ
มากๆครับ
อืม
ก็ได้ตัวนี้นะครับช่วย
เออช่วยยังไง
ช่วยได้เยอะ ทำให้เราใจเย็นขึ้นเยอะ
ค่ะ
มีสมาธิกับงานที่ทำ
อื
ครับผมไม่วอกแวกไม่อะไร
ม อืม
ทำให้ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในระดับหนึ่ง
ค่ะก็
ในระดับที่ตัวผมเองพอใจ
อืมแล้วที่บ้านบอกไหม
บอกครับ
ว่าคุณปลาหมึกก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
อืมบอกว่าไงคะ
ก็ดีขึ้นเยอะเขาก็ไม่พูดอะไรเยอะครับผมก็แอบแอบชมด้วย
ค่ะ อืม แอบชมชมว่าอะไรคะ
ครับผม ก็ดีขึ้นนะก็เปลี่ยนไปเยอะอะไรเงี้ยครับเขาก็บอก
อืม น่าชมในเรื่องของส่วนตัวและเรื่องงานที่เห็นว่าเราทำรายได้ได้อย่างนี้ล่ะ
ใช่ครับ ก็เขาก็จะให้กำลังใจมากกว่ารายได้เพราะว่าที่บ้านก็ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากกับรายได้ตรงนี้คือผมทำเขาก็ดีใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้ทำตั้งแต่ตอนเรียนจะจะได้ยินประจำบอกเออทำได้แค่นี้ก็ดีแล้ว
อืม
ดีแล้วดีแล้วเนี่ยจะได้ยินบ่อยมากครับผม
อืม ค่ะทุกคนก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจครับ
อืม วันนี้ในฝันอยากทำอะไรอีก
วันนี้ในฝันเอาเป็น step เลยนะครับ
ค่ะโอ้ ท่าทางจะเยอะค่ะอืม
<laughs> ก็เริ่มจาก อยากจะมีเครื่องเป็นของตัวเอง
เครื่องที่ว่าคือเครื่อง
เครื่องเลเซอร์
เลเซอร์ค่ะ
ครับผมอยากจะมีเครื่องเป็นของตัวเองอยากจะมีกำลังการผลิตที่มากขึ้น
ค่ะ
อยากจะบริหารจัดการวัตถุดิบให้มันดีขึ้นให้คุณภาพดีขึ้นให้มีลวดลายมากขึ้น
อืม อืม อืม
ครับผมแล้วก็อยากจะเปิดตลาดให้กว้างขึ้น
ค่ะ
อยากจะให้มีสินค้าเราอยู่ทุกจังหวัดเลยไปไหนก็เจอ
อืม
อ่าอยากให้มีอยากอยากได้ตลาดต่างประเทศด้วย
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าผมทำได้คือผมอยากจะ นำสินค้าตัวนี้เข้าไปในชุมชนให้เขาได้ช่วยทำอยากให้น้องๆเด็กๆหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์เอางานไปให้เขาช่วยติดกาวผมคิดว่า
อืม
เออถ้าสมมุติเขาติดกาววันเนี้ยสมมุติสัปดาห์เนี้ยเขาทำสองวันได้ประมาณสามร้อยเขาก็มีตังค์ไปโรงเรียนไม่ต้องรบกวนพ่อแม่แล้วเขาก็จะ
ค่ะ อืม
ต่อไปเขาก็เมื่อเขาได้เริ่มรู้ว่าเออทำงานมันดีนะได้เงินเองนะอยากได้อะไรก็ซื้อได้เขาก็จะได้มีแรงบันดาลใจได้ทำงานอื่นๆออกมา
ค่ะ อืม
ครับผม
หลายอย่างเลยนะ
อยาก
อืมอ่ะฝัน
ครับผม
ฝันหลายฝันมากฝันเล็กฝันใหญ่มีหมดหลายอย่างแต่การเดินไปหาฝันนี่เราได้คิดหนทางไหมคะว่าเราจะเดินไปสู่แต่ละฝันยังไง
ครับ ครับ ก็ก็คิดอันดับแรกเลยก็คือ หาเงินลงทุนอีก
ค่ะ
สักก้อนหนึ่ง
อืม
ด้วยความสามารถของเราเท่าที่เราทำได้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆขยับไปขยับไป
ค่อยๆขยับไปอืม
ใช่ก็ผมก็นึกย้อนกลับไปวันที่ผมลงทุนแค่พันกว่าบาท
ค่ะ
จนวันนี้มันมากกว่านั้นหลายเท่า
อืม
แล้วก็มาทำให้เราเห็นรายละเอียด
อืม
ก่อนจะมาถึงจุดนี้ว่ามันมีอุปสรรคอะไร
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ารู้สึกดีกับมันรู้สึกที่ที่ค่อยๆเติบโตที่ไม่ต้องเติบโตมากๆเพราะว่าหนึ่งก็คือเราก็ดูตัวเราเองด้วยว่าเราทำไหวไหมเราก็อยากเรียนรู้กับงานด้วย
อืม ค่ะ อืม อ่ะ อย่างแรกหาเงินทุนสักก้อนหนึ่งฝันแรก
ครับ ครับ
เพื่อซื้อเครื่อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เพื่อ เอ่อ ปรับปรุงสินค้าให้มันดีขึ้นเมื่อกี้แอบคุยกันว่าตัวสินค้าเนี่ยมันทำจากไม้อัด
ใช่ครับ
เห็นว่าจะมีการพัฒนาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ครับผมก็อาจจะเป็นไม้ยางพารา
อืม
เป็นไม้สักเพราะว่าไม้ต่างๆเนี่ย ลวดลายไม้จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
สีไม้จะไม่เหมือนกัน
อืม
นั่นหมายความว่าคุณภาพงานก็จะเพิ่มมากขึ้น
อืม
เราก็จะตอบสนองลูกค้าได้มากขึ้น
อืม ลูกค้ามีมีมีอยากได้ไม้อื่นไหม
ก็จะมีถามหาหลักเลยก็จะมีไม้สัก
ค่ะ
ถามบ่อยมากแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถหาได้เพราะว่าไม้สักก็อย่างที่รู้กันก็คือราคาแพงแล้วก็หายากด้วย
ค่ะ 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 อืม อ่ะ แล้วในส่วนของการสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ครับผม
ตรงนี้
ครับผม
จะเดินไปยังไง
ก็ณวันที่เราอยู่ตัวในระดับหนึ่งกำลังผลิตเราพอจะเอาไปให้ชุมชนช่วยในหมายความว่าสินค้าที่เราจะสต็อกไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาเข้าชุมชนเริ่มจากอยากมีสมมุติเราจะเข้าหมู่บ้านไหนอยากให้มีสักกลุ่มนึงเราก็จะเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนว่าเรามาด้วยจุดประสงค์นี้นะ
ค่ะ
เจตนาเราอย่างนี้เราอยากจะให้เด็กมีส่วนร่วม
อืม
ครับผมก็จะเข้าไปก็คุยกับน้องๆก็พาเขาทำกิจกรรมด้วยอะไรด้วย
อืม
นี่คือด้วยความที่เราก็เคยเป็นเด็กมาก่อนเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เราก็คิดอยากทำตั้งแต่เด็กแต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรล่ะ
อืม อืม
ผมคิดว่าถ้าเขาเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆนั่นหมายความว่าเขายังมีโอกาสที่จะเลือกทางเดินได้อีกเยอะเพราะว่าอย่างที่ผมอยากจะขายเนี่ยผมก็ไม่รู้จะขายอะไรเหมือนกันแต่ถ้าเขาได้เริ่มเขาได้เห็นแรงบันดาลใจเขารู้ว่าเออเงินมันหาได้นะไม่จำเป็นต้องรอโตไม่จำเป็นต้องรออายุเท่านั้นไม่จำเป็นต้องรอจบนะครับ
อืม อ
ผมื
ม
ผมอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น
ค่ะ เหมือนที่ตัวเองก็สร้างให้ตัวเองอยู่
ใช่ครับ
นะคะ ทุกวันนี้อืม
ครับ
สินค้าตอนนี้เนี่ยจะไปเจอได้ที่ไหนบ้าง
ก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวโดยทั่วไปก็จะมี
ค่ะ ก็คือของคุณปลาหมึกนั่นเองอ่า
มีครับ ใช่ครับ
ถึงแม้จะมีอีกคนหนึ่งรับไปขายก็ตาม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
เห็นว่ามีเว็บไซต์ด้วย
มีครับ
ค่ะ
ชื่อเว็บ wooden keychain dot com นะครับผม
อืม
หรือว่าง่ายๆเลยก็ search ใน Google นะครับก็
ค่ะ
พวงกุญแจไม้
search เป็นภาษาไทย
ใส่ ใช่ครับ
อืม
พวงกุญแจไม้ก็จะเจอก็จะมีขึ้นมาก็จะมีรูปสินค้ารูปอะไรตัวอย่างด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมในส่วนของเว็บไซต์ก็กำลังปรับปรุงพัฒนากันต่อไป
อ่า
ผม
ค่ะ
ก็ให้เพื่อนๆนี่แหละที่เขาเรียนสาขาอื่นๆเราก็อยากให้เขามีรายได้ด้วยบอกอ่ามาช่วยทำสิแล้วก็มีรายได้ให้เพื่อน
อ่า อ่า ให้ทำอะไรส่วนไหนคะ
ก็ให้ทำในส่วนของเว็บไซต์นี่แหละครับ
ก็ไปเอาเพื่อนมาสร้างรายได้ให้เพื่อนอีกไม่ได้คำนึงถึงแต่ตัวเอง
ใช่ ครับ
อืม ในฝันที่นอกเหนือจากงานอยากทำอะไรอีกไหม
ที่นอกเหนือจาก
ในธุรกิจอื่น
ธุรกิจอื่นก็ก็มีครับแต่ผมก็มองมองไปก็คือเรามัวทำตรงเนี้ยเราไม่มีเราไม่มีเวลาไปหาความรู้ในธุรกิจอื่นเราก็มองว่าอยากจะทำนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ก็ยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างมากมายก็ขอทุ่มเทกับตรงนี้ให้มันถึงระดับที่อยู่ตัวแล้ว
อืม ค่ะ
เราให้คนอื่นมาทำแทนเราได้แล้ว
อืม อืม
เราก็จะไปหาธุรกิจอื่น
เอาแล้ววันนี้คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้หรือยัง
มองดูต่อ ก็ในระดับหนึ่งครับผม
ค่ะ
ก็ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังยังจะอยากก้าวเดินอีกต่อไปยังยังไม่ถึงกับเต็มที่แต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จไหมผมว่าในระดับที่พอใจนะครับจากที่เราหวังแค่ว่าไปขายของได้เงินมาละสามร้อยก็พอแล้ว
อืม อืม
แต่วันนี้มันไม่ใช่เราก็ได้เยอะกว่านั้น
อืม
ก็ถือว่าสำเร็จแต่ว่ายังไม่สำเร็จเพราะว่าเรายังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองอำนาจในการผลิตอำนาจต่างๆมันยังไม่
อืม
ยังไม่มีเท่าที่เราต้องการ
ค่ะ
ครับผม
และที่บอกว่าอยากจะเอาสินค้าตัวเองออกต่างประเทศ
ครับผม ก็ ก็เริ่ม ก็คือมีคนสนใจนะครับ
ค่ะ
บางคนเขาไปต่างประเทศมาเขาก็เขารู้แล้วแหละว่าฝรั่งอ่ะชอบ
ค่ะ งานพวกนี้อ่า
สินค้ายังไงใช่ เขาก็จะหิ้วไปด้วยแล้วก็โทรมาสั่งเป็นระยะอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มองเห็นว่าเออตลาดต่างประเทศก็มีนะแต่เราควรจะ
ค่ะ อ๋อ
ทำยังไงล่ะที่สินค้าเราอาจจะไม่ต้องไปนั่งติดชื่อก็ได้อาจจะเป็นชื่อที่อาจจะเป็นชื่อประเทศเขาชื่ออะไรเงี้ยชื่อแหล่งท่องเที่ยวชื่ออะไรเงี้ยครับผมก็จะดัดแปลงไปไปในส่วนนั้น
อืม อืม